คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการตั้ง Auto Save ของโปรแกรม Premiere Pro ให้เร็วขึ้นนะครับ เหมือนกับปรับระยะเวลาให้มัน Auto Save ทุกๆ กี่นาที แต่ให้มันเร็วขึ้นนะ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตสวยๆ แบบนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้หรือกดไปที่หน้าช่องของผมได้เลยครับวิธีการปรับก็คือให้เพื่อนมาที่ตรงนี้ครับ Edit แล้วมาที่ Preferences ตรงนี้นะ แล้วก็มาที่ Auto Save ตรงนี้ ค่าเริ่มต้นของเพื่อนๆบางคนเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าของเพื่อนๆเท่าไหร่นะ ของบางคนเนี่ยอาจจะ 20 25 30 10 นาที 15 นาทีอะไรเงี้ย ตรงนี้ครับเพื่อนๆใส่ไปได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่เท่าไหร่นะ บางคนเนี่ยตัดงานภายในระยะเวลาแบบไม่กี่นาทีเนี่ยอาจจะไปได้เยอะ แล้วมันอาจจะเกิดปัญหาในระหว่างนั้น อาจจะไฟตกไฟดับโปรแกรมค้างโปรแกรมมีปัญหาอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราคิดว่ามันมีปัญหาพวกนี้บ่อยเนี่ยให้เพื่อนๆตั้งให้มันถี่ขึ้นนะ ให้มัน auto save ถี่ขึ้นนะแบบสัก 10 นาทีให้มัน save 10 นาทีให้มัน save 10 นาทีให้มัน save ไว้อะไรอย่างงี้นะ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลย หรืออาจจะตั้งไปสัก 5 นาทีก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดตั้งเร็วมากๆเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าต่าง save บ่อยเนี่ยบางคนก็อาจจะรำคาญนะ ตรงนี้ก็คืออยู่ที่ว่าเพื่อนๆต้องการประมาณไหนนะ แต่ถ้าเกิดเอา save เนี่ยสัก 10 นาทีอ่ะผมว่าสัก 10 นาที น่าจะกำลังดีนะสัก 10 นาที สมมุติถ้าเกิดภายใน 8-9 นาทีเนี่ยเราตัด ก็คงไม่ได้เยอะมากมาย เราน่าจะสามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้อะไรอย่างนี้นะ อันนี้ในความคิดผมนะ แต่ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยต้องการประมาณไหน บางคนอาจจะต้องการ 5 นาทีก็ได้อ่ะก็ใส่ไป 5 นาที หรือจะ 10 นาทีก็ได้อ่ะผมเอา 10อ่ะกดโอเค แค่นี้ครับวิธีการตั้ง Auto Save ให้มันเร็วขึ้นนะสำหรับหลายๆคนที่ถามกันเข้ามาครับว่าเราจะตั้ง Auto Save ยังไงให้มันเร็วขึ้นนะครับวิธีการทำแบบนี้เลยครับสำหรับบางคนที่อยากจะหาไฟล์ Auto Save นะผมเคยมีทำคลิปสอนไปแล้วนะ เพื่อนๆไปย้อนดูคลิปเก่าๆในช่อง YouTube ของผมได้นะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปผมจะมีเทคนิคอะไรเจ๋งๆมาสอนครับฝากติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ